ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิชา CEG 212 นะครับ ปฏิบัติการทดสอบวัสดุ วิชานี้ก็เป็นวิชาที่เกี่ยวเนื่องกันกับวิชา CG 211 กำลังวัสดุ 1 นะครับ เราก็จะมีการทดสอบวัสดุ ในหลายประเภทด้วยกันนะครับ มีทั้งอิฐทั้งไม้ทั้งเหล็ก นะครับ ก็จะมีปฏิบัติการ อยู่นะครับในหลายหัวข้อด้วยกันนะครับ วันนี้เราจะมาเริ่มการทดสอบอิฐกันนะครับ เป็นปฏิบัติการที่1นะครับ การทดสอบการดูดซับความชื้นของอิฐ นะครับ เราดูตามเอกสารไปเลยนะครับ การทดสอบการดูดซับความชื้นของอิฐเนี่ย ใน detail ต่างๆในชีตนะครับนักศึกษาสามารถที่จะอ่านเองได้นะครับ ผมก็จะสรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับว่าเราทำไมจะต้องทำแล้วก็เรามีวิธีการทำ concept ยังไง แล้วก็เรามีการรายงานผลยังไง สรุปผลคำนวณอะไรต่างๆเนี่ยยังไงนะครับ อิฐเนี่ยที่เราเอามาใช้งานนะครับ จริงๆแล้วเราในการใช้งานอิฐนั้นนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะ ถ้าเราเอาอิฐเนี่ยมาก่อเป็นผนังใช่ไหมฮะ เอาอิฐมาก่อเป็นผนังเนี่ย และเราต้องการฉาบผนังนั้นนะครับ ถ้าอิฐยังอยู่ในสภาพแห้งอยู่นะครับ แล้วเราฉาบ ใช้ปูนฉาบฉาบผนังทันทีเนี่ยนะครับ อิฐที่มันอยู่มีสภาพแห้งอยู่เนี่ยนะครับ มันก็จะดูดซึมน้ำนะครับ จากปูนฉาบ ไปยังที่ตัวอิฐโดยตรงนะครับ ทำให้ปฏิกิริยา ทางเคมีนะครับ เขาเรียกว่าปฏิกิริยาไฮเดรชันของปูนฉาบมันจะเกิดความไม่สมบูรณ์ขึ้นนะครับ ในที่สุดแล้วพอการใช้งานไปสักพักหนึ่งปูนฉาบก็จะแตกลายงาขึ้น นะครับ ฉะนั้นจริงๆแล้วอิฐเนี่ย ในอิฐก่อสร้างที่เราใช้กันอยู่นะครับ จริงๆแล้วมันก็มีความพรุนอยู่ข้างในนะ มีความพรุนอยู่ข้างในก็เหมือนกับว่ามันก็สามารถที่จะดูดซึมน้ำหรือว่าดูดซึมความชื้นได้นะครับฉะนั้นการทดสอบคุณสมบัติการดูดซึมความชื้นของอิฐเนี่ยก็มีความสำคัญนะครับ ที่จะรู้ว่าอิฐเนี่ยมันดูดซึมน้ำได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับ คุณสมบัติในการดูดซึมน้ำของอิฐเนี่ยมันก็ไปแปรผันกันกับ ความสามารถในการรับกำลังหรือ strength ของอิฐเช่นกันนะครับฉะนั้นใน2จุดนี้เราต้องไปสรุป หาข้อมูลนะครับ สรุปเอานะครับใน report ที่เราต้องส่ง นะครับ คราวนี้การทดสอบการดูดซับความชื้นของอิฐเนี่ยนะครับ มันก็เป็นการทดสอบที่ไม่ซับซ้อนนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ซึ่งเราก็จะมีมาตรฐาน การทดสอบที่เกี่ยวข้องก็คือมาตรฐานมอก.นะครับ ที่เราใช้อยู่ อุปกรณ์ที่เราทดสอบก็ ก็มีตู้อบนะฮะมีถังน้ำมีเครื่องชั่งอิเล็กทรอนิกส์นะครับเครื่องชั่งก็จะ ในรูปนี้ก็จะบันทึกน้ำหนักความละเอียดได้ถึง 0.01 กรัม นะครับ ตัวอย่างชิ้นงานที่เราจะมาทดสอบก็จะมีอิฐก่อสร้างนะครับอบแห้งจริงๆอิฐก่อสร้างนี่แหละครับจำนวน 4 ชิ้นนะครับการทดสอบ เอามาแค่ 4 ชิ้น นะครับก็วิธีการทดสอบ เดี๋ยวผมจะลง detail ใน ตอนท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่า concept คือเราต้องการดูว่านะ อิฐเนี่ย เวลาเราเอามาแช่น้ำเนี่ยนะครับนะยกตัวอย่างนะวิธีการทดสอบในเคสนี้เนี่ยเราจะแช่น้ำครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมง1ชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงไปเรื่อยๆเนี่ยปกติแล้วนึกถึงฟองน้ำนะ อิฐเวลามันแช่น้ำไปใช่ไหมครับมันก็จะดูดซึมน้ำไปเรื่อยๆใช่ไหมดูดซึมน้ำไปเรื่อยยิ่งแช่นานก็ยิ่งดูดซึมมากซึมมากเข้าไปเรื่อยๆแต่มันคงไม่ดูดซึมน้ำได้ตลอดไปถูกไหมครับมันก็จะถึงจุดที่ว่า อิ่มตัวนะฮะจะถึงจุดอิ่มตัวในช่วงระยะเวลาหนึ่งเช่นสมมุติผมแช่ไว้สัก2ชั่วโมงอย่างเงี้ย นะครับมันก็ไม่สามารถดูดซึมน้ำได้อีกต่อไปนั่นคือถึงจุดอิ่มตัวมันก็อาจจะบอกอะไรเราได้ว่าเช่นเราอยากจะเอาอิฐนี้มาใช้งานก่อหรือฉาบอย่างเงี้ยเราควรจะหล่อน้ำมันใช่ไหมครับเช่นถ้าเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยเราจะควรหล่อน้ำมันอย่างน้อยสัก เท่าไหร่นานเท่าไหร่มันถึงจะอิ่มตัว ซึ่งมันจะเป็นผลดีคือมันจะไม่ไปแย่งน้ำจากปูนฉาบอีกต่อไปนะฮะนี่คือ concept คร่าวๆเพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆก็คือเอาอิฐมาแช่น้ำนี่แหละครับนะมาแช่น้ำแล้วดูว่า อัตราการดูดซึมมันเป็นมากน้อยแค่ไหนนะ คราวนี้ การคำนวณก็เป็นลักษณะที่ใช้สูตรสูตรเดียวง่ายๆก็คือ percentage of absorption ก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์การดูดซึมน้ำนะครับจริงๆ absorption คือดูดซับหรือดูดซึมน้ำหรือความชื้นนะครับ ก็ สูตรก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนักศึกษาก็ดูตัวฐานก่อนแล้วกันเนาะเวลาเราจะเทียบ WD D มาจากคำว่า dry นะคือน้ำหนักของอิฐแห้งนะเราเอาอิฐแห้งเนี่ยไปแช่น้ำนะไปแช่น้ำพอแช่น้ำเสร็จยกตัวอย่างเราแช่น้ำสักครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยฮะ 0.5 หรือครึ่งชั่วโมงเนี่ยแช่เสร็จก็เอาอิฐขึ้นมาใช่ไหมครับเอาอิฐขึ้นมา แล้วก็เช็ด รอบๆนะครับให้พอหมาดๆแล้วก็เอาอิฐนั้นไปชั่ง ใช่ไหมครับไปชั่ง เพราะฉะนั้นอิฐน้ำหนักของอิฐที่ไปชั่งตอนนี้เขาจะเรียกว่า WF นะครับน้ำหนักอิฐที่ชั่งหลังจากแช่น้ำนะครับงั้นเป็นไงครับน้ำหนัก WF มันก็ต้องมากกว่า WD ถูกไหมเพราะว่ามันมีน้ำอยู่ข้างใน แต่ไอ้ WD เนี่ย มันเป็นอิฐที่ มันแห้งถูกไหมมันไม่มีน้ำงั้น WD ก็ต้องเบากว่านะครับเพราะฉะนั้นเอา WF ลบ WD นะครับ WF ลบ WD มันก็คือส่วนต่างมันก็คือน้ำหนักน้ำถูกไหมที่อิฐมันดูดซึมเข้าไปได้ นี่แหละครับก็คือน้ำหนักน้ำที่อิฐดูดซึมเข้าไปได้หาน้ำหนักแห้งนะฮะสังเกตนะตัวฐานจะเป็นตัวส่วนจะเป็นแห้งเสมอ น้ำหนักน้ำที่ดูดซึมเข้าไปได้หารน้ำหนักแห้งคูณ100ทำเป็นเปอร์เซ็นต์ มันก็จะได้เป็น percentage of absorption เช่นอาจจะสมมุตินะ แช่ไปครึ่งชั่วโมงใช่ไหมฮะแช่ไปครึ่งชั่วโมง ดูดซึมได้2%นะแต่พอแช่ไป 1 ชั่วโมง อาจจะดูดซึมได้ 5%นี่ผมสมมุติตัวเลขกลมๆไป คือมันจะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเนี่ยครับนี่คือการคำนวณไม่ได้ยากนะฮะ การบันทึกน้ำหนักก็ทุกๆ 0.01 กรัมนะครับ ซึ่งจริงๆ อันนี้ก็คือตามความละเอียดของเครื่องชั่งอยู่แล้วนะ ส่วนอีกอันนึงคือ percentage of absorption เนี่ย การบันทึกค่าบันทึกละเอียดแค่ทศนิยม 1 ตำแหน่ง percentage ตัวนี้เวลาเราคำนวณสังเกตไหมครับ มันเป็นมีการคำนวณเป็นเศษเป็นส่วนกัน เพราะฉะนั้นโอกาสที่ตัวเลขออกมามันจะไม่เป็นเลขจำนวนเต็มใช่ไหมฮะ เช่น มันออกมาได้ 13.33% แต่เราต้องการทศนิยมแค่ตำแหน่งเดียวก็ต้องบันทึกว่า 13.3 นะหรือเป็น 15.67% คำนวณได้นะ กดเครื่องได้ 15.67 เราก็ต้องบันทึกว่า 15 จุดอะไรครับจุด7ใช่ไหมจากจุด67 ก็เป็นจุด7ก็คือปัดขึ้นมานะครับแค่นั้นนะครับไม่ได้ยากอะไร ผลการทดสอบกับลักษณะบันทึกผลการทดสอบก็มีอิฐ4ก้อนใช่ไหมฮะ4ก้อน แล้วก็น้ำหนักแห้ง จริงๆเราก็ต้องเอาอิฐไปอบแห้งก่อนนะใช่ไหมอบให้แห้งก่อนแบบ เดี๋ยวอาจารย์ที่คุมแลบก็จะ แสดงให้เราดูนะว่าจะใช้ตู้อบยังไงอะไรยังไงเนาะก็เป็นน้ำหนักแห้งอยู่นะครับ4ก้อน เห็นไหมครับเราเอาอิฐไปแช่น้ำนะเอาไปแช่น้ำครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วเอาอิฐขึ้นมาเช็ดรอบๆให้หมาดๆเนาะให้หมาดๆแล้วก็มาชั่ง ก็จะได้น้ำหนักใช่ไหมครับน้ำหนักที่ 0.5 ชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นเอาอิฐไปแช่อีกครึ่งชั่วโมง นะครับ แล้ว ยกมันขึ้นมาเช็ดแล้วก็ชั่งอีก มันก็จะได้น้ำหนักที่1ชั่วโมงถูกไหมครับ1ชั่วโมงก็คือเป็นครับ ครึ่งชั่วโมง2ครั้งอ่ะใช่ไหมครั้งแรกแช่ไปครึ่งแช่ต่ออีกครึ่งหนึ่งก็เป็น1ชั่วโมงใช่ไหมครับก็จะได้น้ำหนักใช่ไหมเพิ่มขึ้นมาอีก นะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ที่1ชั่วโมงแล้วใช่ไหมก็เป็นชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงเงี้ยครับแล้วก็อีกอันนึงเขาก็คงไม่อยากให้เราเฝ้าแลบไปตลอดนะ <laughs> ก็จำมาที่24ชั่วโมงเลยนะครับก็จำมาเพราะฉะนั้นก็จะได้น้ำหนักใช่ไหมครับ อิฐรวมกับความชื้นที่มันดูดซับเนี่ยเป็นระยะเวลานานไปเรื่อยๆหลังจากนั้นก็มาคำนวณครับมาคำนวณใช่ไหมเห็นไหมครับมี percentage of absorption ที่ครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมง 1.5 2 แล้วก็24ตัวนี้ก็เข้าสูตรใช่ไหมเช่น percentage of absorption ที่ครึ่งชั่วโมงก็คืออะไรครับเศษก็คืออะไร เอาน้ำหนักอิฐใช่ไหมที่ครึ่งชั่วโมงอ่ะแช่มาครึ่งชั่วโมงลบน้ำหนักแห้ง ใช่ไหมครับหารด้วยตัวฐานคือน้ำหนักแห้งแล้วก็คูณ100นะฮะ ก็ทำไปแบบนี้นะครับ4ก้อนเนี่ยที่ครึ่งชั่วโมง4ก้อนที่1ชั่วโมง4ก้อนที่ชั่วโมงครึ่ง4ก้อนทำไปเรื่อยๆจนถึง24ชั่วโมง ได้เปอร์เซ็นต์ครบทั้ง4ก้อนแล้วก็เอาบวกกันเนาะหาร4ใช่ไหมครับก็เป็นค่าเฉลี่ยมากรอกในช่องนี้นั่นเองครับ average ก็คือค่าเฉลี่ย เห็นไหมครับก็จะได้น้ำหนักอิฐ เปอร์เซ็นต์การดูดซับความชื้นของอิฐเมื่อเทียบกับเวลา และสุดท้ายเราจะต้องเอามาพอตกราฟ เดี๋ยวผมจะโชว์กราฟ ทีหลังนะฮะ นั้นการรายงานผลการทดลองก็คือจะรายงานเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อัตราการดูดซับความชื้นของอิฐนะครับ เดี๋ยวจะดูกราฟในท่อนหลังนะครับ แล้วก็ความเหมาะสมไปนำไปใช้งาน อันนี้ก็ต้องเหมือนที่ผมพูดถึงเรื่องการ แช่อิฐก่อนใช่ไหมครับ หรือว่าต้องบ่มอิฐนานแค่ไหนถึงจะใช้งานได้ อันนี้เราต้องไปค้นคว้าและสรุปมานะครับ อีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือมาตรฐานของอิฐเนี่ยการดูดซึมน้ำของอิฐมันมีมาตรฐานไหม มันไม่ควรดูดซึมได้มากกี่เกินกี่เปอร์เซ็นต์อะไรแบบเนี้ย เราก็ต้องไปค้นมามาตรฐานของมอก.นะครับ มันมีอยู่ ตรงนี้อาจารย์ก็จะทิ้งไว้ให้เรา ไปพิจารณาแล้วก็เขียนเพิ่มลงไปใน report นะครับ ตัวนี้ ครับ อันนี้เป็น สไลด์ที่เสริมขึ้นมานะครับ เพื่อให้ เข้าใจยิ่งขึ้นนะ เห็นไหมครับว่าสไลด์นี้มันจะเป็นเรื่องการทดสอบการดูดซับความชื้นของอิฐนะครับ อันนี้คือผลคร่าวๆที่เราน่าจะได้นะโดยประมาณนะครับ ผมยกตัวอย่างนะ กราฟนี้ที่เราจะต้องพลอตก็คือแกน x เนี่ยคือเป็นเวลา ก็คือในวงเล็บก็คือเวลาที่เราอิฐไปแช่น้ำครับ 0.5 1 1.52 เงี้ยครับ ไปเรื่อยๆนะครับ และส่วนแกน y ก็คือเปอร์เซ็นต์การดูดซับหรือว่า percentage of absorption นะครับ ก็เห็นไหมครับว่าช่วงแรกๆเนี่ยมันก็น่าจะได้ผลประมาณนี้แหละครับ เวลานานไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ครึ่งชั่วโมงก็ดูดซึมน้ำได้ เปอร์เซ็นต์หนึ่งนะน้อยๆเปอร์เซ็นต์2% ยิ่งแช่นานไปเรื่อยๆเปอร์เซ็นต์ดูดซับมันก็มากขึ้นเรื่อยๆเนาะดูดมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหมครับกราฟก็จะประมาณนี้ งั้นจากจุดนี้เราคาดหวังจะเห็นสิ่งนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าช่วงแรกกราฟมันจะขึ้นเร็วใช่ไหมฮะ พอไปท้ายๆมันเริ่มจะ slow down เนาะเริ่มจะ slow down นะครับจุดประมาณนี้ครับก็พอกะได้ไหมว่าจุดนี้มันเริ่มที่จะอิ่มตัวนะอิฐเนี่ยมันเริ่มจะอิ่มตัวด้วยน้ำอันนี้ยกตัวอย่าง เป็นเลขง่ายๆนะครับ เช่นว่าเนี่ยเอาละถ้าเราแช่ถึง3ชั่วโมงครึ่ง นะครับอิฐมันจะอิ่มตัวด้วยน้ำที่ 13% นั่นหมายความว่าอิฐทั้งก้อนเนี่ยมันมีรูพรุนที่น้ำเข้าไปได้อยู่ 13% นะครับตัวนี้ก็ เอาไปเปรียบเทียบกับมาตรฐานได้ครับว่ามาตรฐานของอิฐจริงๆแล้วมันไม่ควรดูดซึมน้ำเกินกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าดูดซึมน้ำได้มากก็ไม่ดีถูกไหมครับไม่ดีในเชิงของการใช้งานด้วยนะครับในเชิงของเช่นที่ยกตัวอย่างไปเรื่องการฉาบใช่ไหมฮะอีกอันหนึ่งก็คือไม่ดีก็คืออิฐเนี่ยยิ่งมันดูดซึมน้ำได้มากก็แสดงว่ามันมีรูพรุนมาก มันมีรูพรุนมากภาษาชาวบ้านก็คือเนื้อมันไม่แน่นเนี่ยเนื้อมันไม่แน่นก็มันหมายความว่ามันอาจจะไม่แข็งแรงถูกไหมครับส่วนใหญ่มันก็จะเป็นในโทนนั้นนะครับเวลาเอามาทดสอบ เอาอิฐมากดอัดจนพังจนวิบัติเนี่ยมันก็จะได้ strength ที่ค่อนข้างจะต่ำนะอันนี้ก็คือให้เห็นคร่าวๆนะครับส่วนการความละเอียดในการบันทึกค่านี้ผมเคยพูดไปเมื่อกี้แล้วเนาะว่ามีความละเอียดถึง 0.1% นะครับถ้าเราคำนวณได้ 13.33 อาจจะเป็นกดเครื่องคิดเลขอะนะ 13.333333 จะเท่าไหร่ก็ตามให้บันทึกแค่ทศนิยม 1 ตำแหน่งงั้น 13.33 เราก็ต้องปัดให้เหลือแค่ 13.3 หรืออันนี้คือปัดลงใช่ไหมปัดลง ถ้าคำนวณได้ 15.67 หรือ 15.6666 อย่างเงี้ย ก็ให้บันทึกแค่เป็น 15.7 เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็คือเสริมเล็กน้อยในตอนท้ายครับ